สวัสดีครับผมนายแพทย์ Nattawut Wanumkarng นะครับจักษุแพทย์ ทางด้าน oculoplastic หรือจักษุแพทย์เฉพาะทางด้าน ท่อน้ำตาเปลือกตาแล้วก็เบ้าตานะครับประจำหน้าตาจักษุคลินิก วันนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตอนเย็นเราก็มีเวลาว่างๆลองเซตเรื่อง สตรีมมิ่งเรื่อง จะเล่าเรื่องปัญหาเรื่องน้ำตาไหลเรื้อรังนะฮะถึงสาเหตุและ วิธี หาสาเหตุให้เกิดว่าปัญหาเกิดจากอะไรแล้วก็วิธีแก้ปัญหานะครับสำหรับประชาชนทั่วไปที่จะได้เผื่อมีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วจะได้ เป็นความรู้ประกอบการดูแลตัวเองนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่าปัญหาน้ำตาไหลเรื้อรังก็คือ epiphora คำที่ epiphora เนี่ยก็จะเป็นรากศัพท์มาจากศัพท์แพทย์นะฮะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ excess tear นะครับจริงๆแล้วเนี่ย กายวิภาคของระบบ คนเราเนี่ยนะครับก็ตรงไปตรงมาคือด้านด้านเปลือกตาบนทางด้านนอกเนี่ยก็จะมีต่อมสร้างน้ำตาอยู่เราชื่อว่า lacrimal gland หล่อลื่นผิวลูกตานะฮะขณะที่ ที่ ของ หน้าปัด กระจกรถซึ่งคอยกวาดน้ำนะฮะแล้วก็ กวาดน้ำออกจากแล้วก็ลงไปที่รูท่อน้ำตาตรงหัวตาสังเกตว่าบริเวณหัวตาเนี่ยก็จะมีรูท่อน้ำตาบนแล้วก็ล่างนะฮะแล้วก็จะมีท่อน้ำตาเล็กๆนะครับนะฮะ ในแนวตั้งขึ้นไปประมาณสองมิลลิเมตรก็ ด้านแนวทะแยง ลงไปสู่ถุงน้ำตาแล้วก็ลงไปสู่ท่อน้ำตาส่วนล่างอันนี้เป็นการ เดรนของน้ำตาของคนปกติ ถ้าไดอะแกรมเนี่ยนะฮะจะเป็นไดอะแกรม ที่จะเห็นนะครับว่าเป็นตาข้าง มีต่อมสร้างน้ำตาก็คือเบอร์หนึ่งเราจะเรียกว่า lacrimal gland นะฮะแล้วตรงผิวลูกตาหรือ ocular surface ก็คือสองนะฮะก็จะเป็น แล้วก็ผิวของด้านในของ เบอร์สามส่วนของเบอร์สามก็คือส่วนของ ระบบ จากตานะครับเราเรียกว่า lacrimal drainage system นะฮะในคนไข้ที่น้ำตาไหลเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ มีได้ทั้งผู้ใหญ่มี อายุนะครับส่วนใหญ่ โดยหลักๆเนี่ยนะครับเวลาจักษุแพทย์เราจะดูคนไข้กลุ่มที่มีปัญหาว่าน้ำตาไหลเนี่ยก่อนอื่นเลยเราจะต้องซักประวัติก่อน จากการซักประวัติเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยจะจะบอกพอที่จะบอกสาเหตุของโรคได้นะฮะคือเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มหรือสองขาใหญ่ๆ ส่วนขาทางด้านแรกคือคือขาทางด้านซ้ายเนี่ยเราเรียกว่า true epiphora ก็คือเป็นภาวะที่น้ำตาไหลเนี่ยออกมาเยอะมากนะฮะส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะมาด้วยน้ำตาไหลล้นลงแก้มเลย ต้องบางครั้งเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่จะต้องถือทิชชู่นะฮะซับซับซับอยู่ตลอดเวลาเหมือนคนร้องไห้ บางครั้งก็จะรบกวนคุณภาพชีวิต รบกวนการ ทำงานขับรถทานอาหารหรือเข้าสังคมก็จะลำบากนะครับ พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ย สาเหตุจะเกิดจากระบบ การเดรนน้ำออกจากตาหรือระบบ เดรนของท่อน้ำตาเนี่ยนะฮะมีตรงส่วนใดส่วนหนึ่งมีการอุดตัน ส่วนอีกขาหนึ่งนะฮะเป็นขาที่เป็นกลุ่มใหญ่เลยของคนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเรื่องน้ำตาไหลแต่กลุ่มนี้จะเป็นไหลแบบแฉะๆศัพท์ทางการแพทย์เราจะเรียก pseudo epiphora คำว่า pseudo แปลว่าปลอมนะฮะคำว่า epiphora ก็คือน้ำตาไหลคือน้ำตาไหลแต่ว่าไม่ได้อุดตันแต่ไหลแบบแฉะๆถ้าเกิดเราซักประวัติคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาคือน้ำตาจะแบบแค่แฉะๆเป็นครั้งเป็นคราวบางทีไม่ได้ตลอดเวลาไม่ได้แบบเหมือนคนร้องไห้ทั้งวันเวลาจักษุแพทย์ที่จะตรวจร่างกายหรือว่าซักประวัติเนี่ยจากการคุยกับคนไข้เพียง ครึ่งนาทีหนึ่งนาทีเนี่ยพอซักประวัติดีๆเนี่ยบางทีเราก็จะสามารถส่วนใหญ่นะฮะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะสามารถแยกประวัติกลุ่มนี้ได้ เพราะฉะนั้นลองมาดูนะฮะว่ากลุ่ม watery eye กับกลุ่ม tearing eye เนี่ยเป็นยังไง ในกลุ่มแรกนะฮะที่ผมจะพูดก็คือกลุ่มที่เป็น watery eye กลุ่มนี้คือเรียก pseudo epiphora ก็คืออยู่ทางขวาทางด้านสาทางด้านขวาของอันเมื่อกี้นะครับกลุ่มพวกนี้เนี่ย คนไข้ก็จะมีน้ำตาเนี่ย แฉะๆบนในตาเฉยๆแต่ว่าน้ำตาไม่ได้ไหลลงมาถึงแก้มนะฮะแล้วก็ ไม่ได้บอกเฉพาะเจาะจงว่าเป็นจากอะไรบางทีอ่านหนังสือเยอะดูคอมพิวเตอร์เยอะหรือว่าโดนแสงโดนลมเยอะก็จะเป็นได้นะฮะพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยสัมพันธ์กับคุณภาพของน้ำตาที่ไม่ดีนะครับหรือการกระจายของน้ำตาที่ไม่ดีส่วนใหญ่พวกนี้เกิดมาสาเหตุจาก โรคของ ocular surface หรือโรคตาแห้งเรื้อรังนะครับพวกนี้ก็จะทำให้เกิดอาการอย่างนี้ได้นะครับส่วนเรื่อง การรักษาพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นเรื่องการทำความสะอาดเปลือกตาการรักษาเรื่องเปลือกตาอักเสบเรื้อรังหรือ blepharitis หรือการหยอดน้ำตาเทียมต่างๆส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เราเรียกว่า tearing eye กลุ่มพวกนี้เนี่ยนะฮะน้ำตาไหลเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า true epiphora น้ำตาเนี่ยก็จะไหลออกมานอกเปลือกตานะฮะบางทีก็ไหลลงมาถึงแก้มเลยส่วนใหญ่กลุ่มพวกนี้นะครับจะมีปัญหาการ อุดตันของระบบเดรนน้ำตาหรือระบบน้ำไหลออกจากตา ซึ่งตาเนี่ยก็เหมือนปกติเหมือนห้องน้ำห้องหนึ่งนะฮะ ถ้าท่อน้ำทิ้งเนี่ยตันเนี่ยน้ำตาก็จะไหลออกไม่ได้มันก็ไหลล้นลงแก้มออกมา ส่วนใหญ่คนไข้กลุ่มนี้เราจะต้องหาพยาธิสภาพครับว่าเป็นที่จุดไหนเป็นส่วนต้นส่วนกลางหรือส่วนปลาย แล้วก็ส่วนใหญ่มักจะ ต้องแก้ไขด้วยการทำหัตถการหรือการผ่าตัดเพื่อทำให้หายขาดได้ สาเหตุนะฮะของน้ำตาไหลถ้าแบ่งตามอายุเนี่ยก็จะเจอบ่อยๆนะครับในเด็กก็คือเกิดมาแล้วน้ำตาไหลเลย เดี๋ยวไว้เราจะพูดรายละเอียดอีกนะครับในเรื่องน้ำตาไหลในในเด็กแรกเกิดนะฮะเราเรียกว่า congenital nasolacrimal duct obstruction ส่วนในกลุ่มคนที่เริ่มมีอายุนะฮะเป็น โตขึ้นมาสาเหตุที่ไหลท่อน้ำตาไหลอาจจะเป็นจากอุบัติเหตุท่อน้ำตาฉีกขาดโดนรถชนหรือโดนสุนัขกัดทำให้เปลือกตาฉีกขาดทำให้ท่อน้ำตาฉีกขาดนะฮะหรืออีกกลุ่มหนึ่งคือท่อน้ำตาส่วนบนเนี่ยท่อเล็กๆบนล่างเนี่ยมีการอุดตันพวกนี้บางทีเกิดจากการติดเชื้อที่เจอบ่อยๆก็เป็นกลุ่มพวกเชื้อไวรัสกลุ่มเริมหรือกลุ่มเฮอร์ปีเนี่ยก็ทำให้เกิดพวกนี้ได้นะครับกลุ่มเอาไว้โตขึ้นมาอีกก็เป็นอาจจะเป็นมีอายุหน่อยนะฮะพวกนี้บางทีก็จะเป็นกลุ่มที่มันเป็นเกี่ยวกับมีนิ่วนะฮะมีนิ่วอยู่ในระบบท่อน้ำตาก็ทำให้ไปอุดตันหรือมีการติดเชื้อของระบบท่อน้ำตาได้ ส่วนคนไข้ที่อยู่ดีแล้วก็ค่อยๆไหลอยู่ดีก็ตันหรือมีคนมีอายุส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นลักษณะคือมีพังผืดนะฮะ อยู่ในระบบท่อน้ำตาส่วนต้นส่วนกลางหรือส่วนปลายก็ได้ทำให้มีการ พังผืดมันไปอุดตันเหมือนก็คล้ายๆกับท่อน้ำทิ้งนะฮะมันมีตะกันเข้าไปอุดพวกนี้ก็จะค่อยๆเป็นทีละเล็กทีละน้อยนะฮะไดอะแกรมนี้ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ดี นะครับที่จะสื่อให้เราเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับ ระบบการสร้างน้ำตาและระบบการไหลเวียนตาเราเนี่ยฮะก็จะเหมือนห้องน้ำ lacrimal gland หรือต่อมสร้างน้ำตาก็จะเหมือนฝักบัวคอยพ่นน้ำออกมานะครับแล้วก็มีท่อน้ำทิ้งเดรนน้ำออกจากตา กรณีที่ตรงจุดกากบาทเนี่ยฮะเป็นรูระบายท่อน้ำตาซึ่งมีสองรูคือรูบนกับรูล่างถ้ามันเกิดการอุดตันนะฮะมันก็ไหลลงไม่ได้ก็จะเหมือนห้องน้ำที่มีระบบระบายน้ำทิ้งเนี่ยอุดตันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้มีอาการน้ำตาไหลได้นะครับในคลิปต่อๆไปเนี่ยเราจะพูดถึงการตรวจวินิจฉัยแล้วก็การรักษาโรคท่อน้ำตาอุดตันนะครับ